สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียน พื้นฐานตัวแปรและค่าคงที่ในภาษา Swift กันดีกว่าครับ เราจะใช้ Playground ในการเรียน Playground เนี่ยเป็น Tool ตัวใหม่ที่อยู่ใน Xcode นะครับ เขาจะเอาไว้ใช้ดู ผลลัพธ์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปรัน หรือว่าไป debug โปรแกรม นะลองทำดูจะได้เข้าใจ เข้าไปที่ Xcode นะครับ แล้วก็ ไปที่ Get Start with a Playground ตัวนี้ครับ หรือว่าจะไปที่ถ้าใครหน้านี้ไม่ขึ้นก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ New และ Playground ก็ได้เหมือนกันครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ผมตั้งชื่อเป็น variable ครับ แล้วก็เลือกแพลตฟอร์มเป็น iOS นี่แหละครับ แล้วก็ next แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ create ขึ้นมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ทางขวาเนี่ยก็คือค่าของมันว่าออกเป็นค่าอะไร อันนี้พอเราสร้างแบบนี้ปุ๊บมันจะทำให้เลยนะครับโผล่ขึ้นมา 3 บรรทัดนี้เลย เป็นตัวอย่างให้เราดู ไอตัว import UI kit เนี่ย ก็คือเป็นการ import library UI kit เข้ามา ซึ่งยังไม่อธิบายตอนนี้เพราะมันจะ เยอะ คือมันสามารถ import ได้หลาย library ตอนนี้ยังไม่ใช้นะครับ ลบทิ้งก็ได้ บรรทัดข้างบนก็แค่คอมเมนต์ก็ลบทิ้งได้เลย อันนี้ถ้ายังไม่ใช้เนี่ยก็ ลบทิ้งได้เหมือนกัน คราวนี้ถ้าเกิดใครด้านขวาเนี่ย Playground ยังไม่ทำงานคือยังไม่ขึ้นมาโชว์ใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องรอสักพัก เครื่องอาจจะช้านะครับ หรือว่าเราอาจจะลองลบดู แล้วก็ปิดเปิดเข้ามาใหม่ก็แล้วแต่นะครับ จนมันขึ้น คราวนี้เราจะเริ่มนะครับ ตัวแปรเนี่ย เวลาสร้างตัวแปรก็ พิมพ์คำว่า var มาจาก variable อะไรก็ได้ สมมุติผมบอกว่า name เท่ากับนิทิศ ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีค่าขึ้นมาว่า name ก็คือนิทิศ surname นามสกุลเท่ากับอะไร แบบนี้ สะท้อนลักษณ์ คราวนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่า name ตอนนี้มีค่าอะไรอยู่ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์อย่างนี้ได้เลย name surname เห็นไหมครับ Playground จะบอกเราเลยว่าเนี่ย name ก็คือนิทิศนะเห็นไหมครับ surname ก็คือสะท้อนลักษณ์ ทำให้เราเห็นค่าได้ทันที สะดวกขึ้น Swift จะเป็นภาษาที่ฉลาดมาก คือสมมุติเราบอกว่า name เท่ากับนิทิศ มันจะรู้เลยนะครับว่า name เนี่ยคือตัวแปรที่เป็น string ก็คือเป็นตัวหนังสือนะครับ surname ก็คือเป็นตัวหนังสือเหมือนกัน นะครับ สมมุติผมบอกว่า num 1เท่ากับ5มันก็จะรู้เลยว่า ไอ้ตัว num 1เนี่ยก็คือมีค่าเป็นตัวเลข integer นะครับ ตัวแปร ในภาษา Swift หรือว่าภาษาทั่วไปเนี่ย ที่หลักๆที่เราใช้กันก็มีไม่กี่อย่างก็คือ string ที่เป็นตัวหนังสือนะครับ แล้วก็มี integer integer ก็คือตัวเลขจำนวนเต็ม แล้วก็มี double double ก็คือเป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนเป็นจุดทศนิยม นะครับ แล้วก็มี float double กับ float เนี่ยเดี๋ยวค่อยอธิบายก็คือ double เนี่ยมันจะใช้พื้นที่เยอะกว่า float ใช้อยู่ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก ยกตัวอย่างให้พอเข้าใจนะครับ num 1เท่ากับ5เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวแปร integer โดยอัตโนมัติ ถ้าเราบอกว่า สมมติ num 2เท่ากับ 7.2 มันก็จะกลายเป็น double ครับ คือมันรู้เองมันฉลาดมาก แล้วตัวแปรเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้ละเราบอกให้ num 2เนี่ยเป็นเอางี้แล้วกันเห็นชัด name เนี่ยเห็นชัดดี name เป็นนิทิศ name เป็น string ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น string ไปแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวหนังสือไม่ได้นะครับ เช่นเราบอกว่า name จะเท่ากับ 8 มันจะไม่ยอมแล้ว อ่ะ error ขึ้นมาเห็นไหมครับ แบบนี้ บอกว่า cannot assign value of type int to type string เห็นไหมครับ ก็คือ มันเป็น string ไปแล้วจะมาเปลี่ยนเป็น int ไม่ได้นะมันบอกเราแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ ให้มันเป็น string ก็คือเครื่องหมายฟันหนูครอบเข้าไป อย่างนี้ได้นะครับ โอเค เข้าใจนะครับ แล้วถ้าเราไม่ใช้บรรทัดนี้เราก็ใช้เครื่องหมายนี้ slash 2 ครั้งเป็นการคอมเมนต์ ก็คือไม่ทำงานนะครับ บอก name อีกที name ก็ยังเป็นนิทิศอยู่ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เหมือนกัน เช่น ตัว num 1เนี่ยเป็น 5 เราจะบอกว่า num 1เท่ากับ 8.6 คือให้เปลี่ยนให้เป็น double ไม่ยอม มันไม่ยอมครับ นะครับ พอจะเห็นภาพนะ อย่างนี้ นะครับ ถ้าเกิดถ้าเรา บอกว่า เอ้ย แต่เราต้องการให้ num 1เนี่ย มันเป็น double นะ ไม่ได้ต้องการให้เป็น int อย่ามาฉลาดเกิน เรา declare แบบนี้ได้นะครับ ใช้ colon แล้วบอกเลยว่าเป็น double นี่คือ double นะ ไม่ใช่ int เห็นไหมครับ ไม่ error ละ มันจะรู้เลยว่า 5 ได้เป็น double ไม่ใช่ int <laughs> โอเคนะครับ แบบนี้ แล้วสามารถกำหนดแบบนี้ก็ได้นะครับ ว่า num 3เท่ากับ 3สมมติแล้วใช้ comma num 4เท่ากับ 4 num 5เท่ากับ 5 แบบนี้ก็ได้ในบรรทัดเดียวกันก็ได้นะครับ เหมือนกันลองดูค่าว่าจริงไหม num 3 num 4 num 5โอเค เห็นไหมครับ เป็น 3 4 5 เรียบร้อย สวยเลย เครื่องหมายบวกลบคูณหารใช้ได้หมดนะครับ ผมทำให้ดู เราสามารถบอกว่า num 6เท่ากับ3บวก4 3บวก7ก็ได้เป็น 10 เห็นไหมครับ ได้เลย หรือว่าจะบอกว่า num 7เท่ากับ 50 หาร 5 ก็ได้เหมือนกัน ก็มีค่าเป็น 10เหมือนกันนะครับ หรือจะใช้เป็น mod สมมุติเป็น 23 mod ด้วย 5 ก็คือเอาเศษนะครับอันนี้ 23 หาร 5 ก็คือ 5 4 20 เศษ 3 เห็นไหมครับ ก็ได้เศษ 3 อันนี้เอาเฉพาะเศษ ก็ได้ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ว่า full name เท่ากับ name ไม่เอา เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า ฉันชื่อ แล้วก็วรรคทีหนึ่ง แล้วก็ backslash แล้วก็ปีกกาตัวนี้นะครับ ปีกกาธรรมดานี่แหละฮะ แล้วก็ชื่อ name นี่คือการเอาตัวแปรนี้มาใช้นะครับ ขึ้นต้นด้วย backslash โทษครับ แล้วก็ปีกกาเปิด แล้วตัวแปรตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวแปร name ของเราตัวนี้นะครับ แล้วปิดด้วยปีกกาปิด ก็คือการใช้ variable ของมัน เรียกมันมาใช้ในนี้นะครับ แล้วก็วรรค แล้วก็อันนี้ surname อย่างแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะ error เพราะว่านะครับ มันบอกไม่รู้จัก surname ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะครับ เพราะว่า surname เราเนี่ย s เป็นตัวใหญ่ ตัวนี้เราก็ต้องตัวใหญ่ด้วยนะครับ อย่าสับสนต้องให้เหมือน ใช้ได้ละ เห็นไหมครับ full name ก็จะกลายเป็น string มีค่าฉันชื่อนิธิสถรลักษณ์โอเคนะครับ หรือจะเอาตัวมันเองก็ได้นะครับ เวลาการทำงานของ Swift เนี่ย จะทำงานเอาค่าข้างหลังมาใส่ข้างหน้า อย่างนี้นะครับ เช่น name เท่ากับ name บวกด้วยช่องว่างทีหนึ่ง แล้วบวกด้วย surname ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ก็คือ name เนี่ยก็มีค่าเป็นนิธิใช่ไหมครับ อันนี้ แล้วบวกในช่องว่าง แล้วก็ตามด้วย surname ก็คือสถรลักษณ์ อันเนี้ยทั้งหมดนี้ทำก่อน แล้วมาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า name เพราะฉะนั้น name ก็จะกลายเป็นค่าใหม่ ก็คือกลายเป็นนิธิสถรลักษณ์ ไม่ใช่นิธิละลองดูนะครับ ผมจะพิมพ์ name อีกทีให้ดู จะได้แน่ใจ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นค่านี้ไปละ พอจะเข้าใจนะครับ ไม่ยากอะไรทำอะไรอีกดี อ๋อเกือบลืมนะครับคำสั่ง let ว่าต่างกับ var ยังไง ผมทำให้ดู let num 10 เท่ากับ 10 สมมุตินะครับ let เนี่ย ก็คือเราจะเอาไว้ใช้ เป็นกำหนดสิ่งที่เรารู้ว่าเป็นค่าคงที่นะครับที่เราจะไม่เปลี่ยนแปลงมันอยู่แล้ว เช่นถ้าเราบอกว่า num 10 let num 10เท่ากับ10เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนค่า num 10เป็นอย่างอื่นไม่ได้ละเราบอกว่าเป็น20 error เลย นะครับเห็นไหมครับ ไม่ได้ละ เพราะมันไม่ใช่ var นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ var เนี่ย จะเปลี่ยนได้คำบรรทัดนี้จะไม่ error นะครับ เห็นไหมได้ คือ var เนี่ยเป็น var เนี่ยเป็น variable สามารถเปลี่ยนค่าได้แต่ let เนี่ยเป็นค่า fix ซึ่งถ้าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้ let ได้เลย เอาไว้ใช้จำพวกแบบ สิ่งที่รู้ค่าแล้วเช่นพายอย่างเงี้ยครับ เท่ากับ 3.141 อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้อย่างเงี้ยครับ นะแล้วคราวนี้เราอยากจะใช้สมมุติเราบอกว่า circle area เท่ากับอะไรนะพาย r กำลังสองเปล่า จำไม่ได้ จบมานานแล้ว <laughs> พาย คูณสมมติรัศมี5คูณ5อะไรไม่รู้ประมาณนี้เห็นไหมครับ <coughs> เนี่ยครับแล้วก็ระบุแบบนี้ได้ จำง่ายๆแล้วกันว่า let เนี่ยเปลี่ยนค่าไม่ได้ var เนี่ยก็คือ variable เปลี่ยนค่าได้ นะครับ พอจะเข้าใจคร่าวๆแล้วการใช้ playground แล้วการใช้ตัวแปร variable พื้นฐาน มีแค่นี้เพราะว่าถ้าเกิดเรียนเยอะเกินไปไปทำลึกกว่านี้จะเริ่มยุ่งแล้วเอาแค่นี้พอใช้งานได้แล้วครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itecsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็ message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itecsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ